มาเบิ่งยางหนึ่งมีดครับผม มื้อนี้กรีดยางครับ อากาศดี นี่ครับ ต้นยาง หน้าเดียวนะครับ แต่ว่าค่อนข้างยาวจักหน่อย เพราะว่าผมเปิดแบบแบ่งครึ่งเลยนะ แบ่งครึ่งต้น นี่ก็คือยางมีดแรกครับ ผมมาเซาเฮ็ดระบบเจาะแล้วครับ ตอนนี้ก็มากรีดปกตินะครับ พอดีมื้อนี้มาหยอดน้ำกรดน้ำยางยังย้อยอยู่เลย ยางยังย้อยปกๆอยู่ ช่วงอากาศหนาวก็ยางออกดีจักหน่อยนะครับ นี่ก็หนึ่งมีดนะครับ มีดสองก็พอดีเกือบเต็มกระคุ ช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนนะครับ บ่ได้ลง YouTube ยังบ่ทันได้อัปเดตอยู่ คนมาคอมเมนต์ถามเรื่องระบบเจาะก็เม้นเข้ามาเรื่อยครับ แต่ว่าผมอะเซาเฮ็ดแต่โดนแล้ว ก็มากรีดแบบเก่านี่แหละครับ ดีสุดแล้ว อย่าสรรหาให้มันเปลืองเงินเจ้าของเถาะ ผมว่ากรีดเอานี่ล่ะดีที่สุด ปัญหาของการกรีดมันก็มีแค่ตอนหน้าฝนเท่านั้นแหละครับ กับแล้งก็สิกรีดได้อยู่ แต่ก็บ่ค่อยออก แต่ว่ายางอยู่นี่บ่เคยพักหน้าครับ กรีดตลอด แล้ง 3 ปีแล้วมั้งบ่ได้พักหน้ายาง 3-4 ปีครับ บ่เคยพักหน้าเลย กรีดต่อเนื่อง มื้อนี้เห็นยางไหลดีเลยมาอัปเดตลง YouTube จักหน่อยนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว ครับผมมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้กรีดหนักเลยทั้งล่างทั้งบนครับ หน้ายางมันได้เปิดแล้วมันเป็นกระเทือนนะครับ ผมเลยเปิดไว้เลย เปิด เพราะว่านี่เดี๋ยวมันก็ฮอดหน้าเก่าครับ มันก็เลยได้เปิดหน้าใหม่รอนะครับ เลยบ่เสียเวลานี่ เดี๋ยวก็ฮอดหน้าเก่าก็สิได้เซาแล้วครับ ยางก็ต้นนี้ก็สู้ต้นแรกบ่ได้ครับ เพราะว่าต้นนี้มันกรีดหลายหน้า แต่น้ำยางยังบ่ได้หลายเท่าต้นที่แรกที่ผมถ่ายครับ ที่จริงก็มีแบบนี้หลายต้นครับ ที่เป็นเอากระคุมาใส่ เพราะว่ายางมันออกหลายครับ ใส่กระโปบ่ได้ครับ เหี่ยถิ้มเบิด ตื่นเช้ามามาเบิ่ง ทางต้นนั้นลวดบ่ดีครับ เฮ็ดโปยางคว่ำอีก ใส่กระคู่ก็สะดวกสบายดีครับ แต่ว่าจะลำบากตอนยัดจักหน่อยนะครับ ต้องแต่งจักหน่อยนะครับ เพราะว่าลานแถวนี้บางทีเขาก็บ่ค่อยมักนะครับ ยางที่มันใส่กระคุ เขาย้านมันเป็นยางแต่งนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้แต่งดอกครับ บ่ได้ใส่อิหยัง ก็มีแต่ยางนี่แหละ เพราะว่าคันมันเป็นกระคุมันก็มีโอกาสที่มันจะใส่อิหยังเข้าไปได้หลายครับ ลานยางเขาก็บ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดดอก ถ้าบ่ใส่มันก็เหี่ยถิ้มครับ แล้วก็มันก็ประหยัดต้นทุนเรานำนะครับ โป ก็โปยางถ้วยเท่าใด 2.5 ลิตร 2 ลิตรเนาะ บ่แม่นเป็น 20 พู้น โปละ 30-40 บาทนะครับ เอากระคู่นี่ อยู่นำร้านทุกอย่าง 20 บาทนี่ คู่ละ 10 บาทเองนะครับ มันก็เลยได้ใช้คุ มันคุ้มแล้วก็ประหยัดกว่านะครับ ที่จริงผมก็ห้อยใส่ลวดเนาะ ลวดโปยางเรานี่ล่ะ งอไว้แล้วก็เอาห่วงมันห้อย อันนี้หูมันขาด ก็เลยได้วางพื้น ต้นที่ใช้ห่วงห้อยก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง มันก็คุละ 10 บาทหนึ่งเว้ย โปยาง แต่ถ้วยน้อยๆนี่ก็ โอ้ย บ่แม่น 4 บาท 5 บาทแล้วบ่ ตอนนี้ โอ้ย คันใช้ถ้วยนี่ เหี่ยล้นจักว่าจักรอบแล้วบุนี่ ว่ามันก็ประหยัดต้นทุนนะครับ 100 ก็ได้ตั้งว่า 10 ต้น ผมเห็นอยู่ถ้วย ผมก็อยากได้ถ้วยใหญ่ ก็ว่ามันจะได้ใส่น้ำยางหลายๆ มันจั่งบ่ล้นว่าซั้น ต้นที่มันออกหลายๆ ไปถามราคาเบิ่งหยัง โปละเท่าใด โปละ 25 บาท ถ้วย 2 ลิตร ถ้วย 2.5 ลิตรบ่ ถ้วยอิหยังนี่ล่ะ มันมีห่วง ผมไปถาม แต่ว่ามันใหญ่ เอาไปเอามาก็เลยไปร้านของเก่า บ่แม่น ไปร้านทุกอย่าง 20 นะครับ นี่ คันมันปกตินี่ ต้นนี้บ่ค่อยออกปานใด ผมก็จะเอาลวดนะครับ งอลวดโปยางเรานี่ล่ะ แล้วก็เอาห่วงห้อยครับ มันก็ มันก็ได้อยู่นี่ก็แข็งแรงอยู่ แต่ว่ากะคู่อันนี้มันอยาก มีปัญหาเรื่องฮวงนะครับ คันสิจกก็ต้องระวังนะครับ ต้องถ่ายดีนี่แกะออกมาจั่งซี้ครับ แล้วค่อยเอาออกมาจกข้างนอกเนี่ย แกะออกมาแล้วค่อยจกครับ อันที่มันหักนี่เฮ็ด มักง่ายแหน่ครับ เพราะว่าแบบ เอามือจกนะ ต้นนั้นถ้วย ต้นที่ยางมันออกหลายๆนั่น ผมก็เอามือจกคาฮวงบัดนี้มันดึงซั้นแหล้ว มือก็คุมดึงยางออกครับ เพราะว่า ต้นใดยางมันหลาย ยางมันสิอยู่นำขอบเนาะ มันก็ ที่มันติดหนึบนำขอบมันก็จะดึงยากจักหน่อยครับ พอดึงยางออกก็มันก็ไปดึงฮวงคุมาแบบบ่รู้ตัวนะครับ มันก็เลยหัก อันที่มันหักนะ แต่ว่าตั้งห้อยอยู่จั่งซี้แล้วให้มันหักนี่ บ่ทันมีนะครับ ยังบ่ทันมีหักแบบ ห้อยยางอยู่อยู่แล้วก็หลุดโป๊ะลงมาครับ นี่ผมก็ใช้หลายเดือนนะครับ ตั้งแต่ เซาเฮ็ดระบบเจาะพู้นล่ะ อันนี้ก็ ถ้วยยางเก่านะครับ ถ้วยยางเก่าที่เฮ็ดระบบเจาะนะครับ ปัญหาของระบบเจาะตอนเป็นนี่ก็อันนี้นะครับ มันจะหัก หม้องอันนี้ หม้องล็อกมันเนี่ย มันจะเป็น มันมีต้นหนึ่งอยู่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ที่ยังห้อยอยู่ นี่ก็คุนะครับ หยอดไปแล้ว อันนี้ผมก็เปิดหน้าใหม่นี่ เปิดหน้าแล้วก็ทายาครับ ทาซุปเปอร์รวย ยาเดี๋ยวนี้ก็มันจบที่ซุปเปอร์รวยนะครับ นี่ ตอนผมมันเฮ็ดระบบเจาะนะครับ ผมก็แกะฝามันออก แกะฝาครอบมันออกแล้ว ก็มัด เป็น กล้องบ่โฟกัสว่ะ นี่ครับ ก็ใช้ลวดอันเก่าเพิ่นนี่ล่ะ ที่เคยเฮ็ดระบบเจาะแล้วก็ แกะฝาออกครับ ก็กรีดปกตินะครับ กรีดลงมาใส่ โอ้ กล้องบ่โฟกัสเว้ย นี่ครับ มันนี่เฮ็ดไปเฮ็ดมา ผู้เฒ่ามาจกยางซอยแหน่แล้ว งัด งัดนะครับ แกะออกมาบ่ดี เพราะว่า โปยางส่วนหลายผมมันจะอยู่สูงอะนะ ก็หรือว่ามันก็หักตั้งแต่ตอนเฮ็ดระบบเจาะอะครับ มันสูงเด้ ตอนเจาะมันต้องอยู่พู้น ต้องอยู่หน้าที่บ่มีรอยกรีด ผู้เฒ่ามาจกยางช่วยก็สิแม่นดึงออกบ่สุดแล้วดึงลงมาจั่งซี้ครับ ดึงแบบงัดๆลงมาแบบที่มันยังบ่สุด สุดท้ายก็หักครับ หักมาก็ใช้บ่ได้แล้วบัดนี้ สิมาห้อยจั่งซี้ก็บ่ได้ครับ ก็เลยเอามาใส่ นี่ ใส่ลวด ใส่ลวดปกติแบบนี้ครับ ใส่ลวดนี่ก็คันยางบ่ออกหลายก็ได้อยู่ครับ มันก็บ่คือคิดปานใด คันยางออกหลายแท้คว่ำบัดนี้ครับ นี่หนักลงมา หนักลงมาคว่ำ เพราะว่ามัน นี่ครับ มันได้แค่นิดเดียวเนี่ย หม่องที่มันรอง โอ้ย กล้องแม่มันหยังวะ คือบ่โฟกัสวะ นี่ นี่ครับ พอมันหนักมามันก็คว่ำบัดนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าถ้วยยางใหญ่แต่ว่าก็ใส่ได้บ่หลายเลยครับ พอน้ำยางลงหลายอีหลีบัดคว่ำ ก็เลยเป็นจั่งใดวะ ถ้าเอามาคนข้างล่างจั่งซี้ได้อยู่ แต่ว่าต้นนี้มันบ่ออกครับ แต่ว่าถ้วยมันเคยอยู่นี่ก็เลยปล่อยมันไว้นี่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นต้นคู่กันเนาะ นี่ลวดยังอยู่อยู่เลยเด้ ลวดเก่า ลวดมันก็น้อยครับ ขาดแหน่ บ่ทนปานใด อุปกรณ์ที่หลงเหลือจากการเฮ็ดระบบเจาะก็มีแต่กระโปยางนะครับ ที่ได้ใช้ประโยชน์ต่อ ต้นใดมันออกก็โอเคอยู่ครับ ก็พอได้เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนถ่ายกระโปนะ เอายาง สมมุติยางมันหลายๆจั่งซี้เนาะ ก็มาอยู่นี่ก็เอาก้อนทับลงไปมันก็ได้พอดีครับ แต่ว่าคันเป็นกระโปน้อยก็ลำบากครับ ตอนเราเอายาง ก้อนยางที่เราจกออกลงไปก็ มันก็ล้นครับ นี่ ลวดมัน ถ้า นี่ ต้นนี่ ถ้าเกิดยางออกหลายๆนี่ อ่อนลง อ่อนลง คว่ำบัดนี้ คว่ำปิ้นลงบัดนี้ คันออกส่ำนี้พอได้อยู่นี่ พออยู่ได้ครับ แต่ว่าคันหลายอีหลีบัดลง